NinNai Channel
ดีค่ะวันนี้เราอยู่กับจอนนินนะ
ค่ะวันนี้อยู่กับช่อง นินนาย Channel วันนี้เราจะมาวาดรูปทำกระปุกออมสิน
Channel
วันนี้เราจะมาทำกระปุกออมสินกันนะคะเพื่อนๆ สิ่งเลยอย่างแรกเลยที่ต้องเตรียมคือวันนี้เราเอาแบบรีไซเคิลง่ายๆ
ขวดน้ำ
คือขวดน้ำที่ใช้แล้วนะคะ
แล้วก็กาว
แล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดให้เรียบร้อยเอา
แล้วก็
กาวของ
ให้แห้ง
กระดาษ
พี่นิน
จากนั้นนะคะก็เตรียมกาวนะคะกาวแล้วก็กระดาษสีที่เพื่อนๆต้องการดินสอ
แล้วก็ กระดาษดินสอ แล้วก็ดินสอ
สีนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะวาดรูปที่ต้องการแล้วเมื่อเรา
อุดออนพี่นอน อุดออนนอนนายมีรูบิกด้วย
ครับถ้าเราวาดรูปที่ต้องการเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาปิดด้านข้างขวดนี้กันเลยนะคะ เราเริ่มลงมือวาดรูปกันได้เลยค่ะ พี่นินจะเอาอะไรก็พี่นินจะวาดอะไรดี
น้อง ต้องใช้กาววางไว้อันบนกลมวาดหัวใจก่อน แล้วก็วาดอะไร
พี่นายวาดวงกลม
วาดวงกลมแบบนี้ก่อนวาดพระอาทิตย์
แต่อย่าลืมกะระยะนะ ว่าเขาจะต้องอยู่ตรงไหน เนี่ย ต้องวาดตรงกลางๆนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาแปะ
นี่ น้องนายวาดตรงนี้
วาดตรงกลางๆ
นึกว่าแม่จะตัดแล้วก็เอามาแผ่ขวดน้ำ
ไม่เราจะพันรอบข้างเลย
แล้วกาวเอามาทำอะไร
กาวเอามาทำอะไรกาวเอามาแปะกระดาษค่ะ
แล้วก็ พระอาทิตย์ใช้ขวดวงกลม
อาจจะต้องใช้เวลาให้พี่นินพี่นายคิด
รถเอานอนนายว่านอนก็วาดอันนี้แป๊บนึงนะคะทุกคนนอนจะวาดตรงนี้ก่อนได้
โอเค วาดเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะคะ ได้ค่ะ พี่นินนินกับน้องเจ้านายนะคะกำลังวาดรูปอยู่พี่นายก็เริ่มจะได้แล้ว
ลงสี
พี่นินนินก็
นอนวาดโอริโอ
เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะนี่
อันนี้กระทง
วาดกระทงวาดลอยกระทง
อันนี้น้ำ
เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ว่าเราจะเติมอะไรลงไปในนี้ดี
แล้วก็พี่นิจะเอารูปตรงอันหนังสืออันนี้เอามาใส่แปะตรงนี้
โอเค
นอน
ค่ะเราก็ได้มีการนำทำแบบตัดแปะเอาสมุดเล่มที่ไม่ใช้แล้วนะคะ
ทำ
มันมีรูปตุ๊กตาสวยๆน่ารักน่ารักนะคะพี่นินก็เลย
ของพี่นายก็มี
ตัดมาแล้วก็แปะเอา
ของน้องนายก็มีนี่
เพื่อที่จะได้เกิดความสวยงามนะคะ นี่แปะไปบางส่วนแล้วนี่ ต้องค่อยๆทำ
อยากได้อันเนี้ย
พอแล้วก่อนวัดยังว่ามันยาวถึงไหนเดี๋ยวมันเกินนะ อ่ะพี่นินแปะเองสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอทาการอีกนิดเดียว
มันเยิ้มแล้วลูก มันเยิ้มมันเยอะเกินไป
ไม่มีวิติดกับอันให้น้องหน่อย
ได้เดี๋ยวแม่ตัดให้ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต่อกันอยู่นะคะ
เดี๋ยวพี่นี่จะเอาเยอะกว่านี้
อัพมากันถึงขั้นตอนที่เสร็จแล้วนะคะ เนื่องจากทำไป2ชั่วโมงเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเราตัดคลิปมาให้นะ อันนี้เป็นผลงานของพี่นินนินนะคะก็จะมี
พี่นี่จะหยอดตังค์
ก็จะมีพี่นินวาดรูปนะคะ แล้วก็เป็นการตัดแปะตรงนี้เป็นช่องใส่นะคะก็ DIY จากขวดเอา
พี่นิน รุ่นออนันคืออ่อนนอน
ของน้องนายก็จะเป็นลายนี้นะคะ
ทุกคนพี่นินเก็บตังค์ได้ 180 แล้ว
เขียนน้องเจ้านาย แล้วก็เนี่ยก็มีที่ใส่
ทุกคนพี่นินเก็บตังค์ได้180แล้ว
พี่นินหยอดบางส่วนลงไปนะคะ พี่นินจะสาธิตตัวอย่างให้ดู
จะหลอดแค่เหรียญ
นี่
เอาหยอดแค่เหรียญนะคะ ไหนพี่นินให้เพื่อนๆดูด้วยดิ เพื่อนๆดูไม่ทัน นี่สามารถใช้งานได้จริงนะเพื่อนๆ
มันนิวเหรียญนอนไปไหน
น้องไม่มีเหรียญ
เอาเหรียญให้น้องหน่อย
ให้1 บาท
<laughs> นี่พี่นะ
อย่างน้อยก็ได้หยอดนะ
หยอดได้เลยพี่นาย
ดีกว่านินใจร้าย
มันนิวไม่ได้ทำให้นอน
ทำ ก็น้องหมุนไง
เราสามารถหมุนกันได้ด้วยนี่ทุกคนถ้าเราจะออกเราก็เทออกมาอย่างนี้นะทุกคน
เดี๋ยวนะ
ทุกคนถ้าเราจะ
อยากทำแล้ว
เอาออกเราก็เท
นี่เอาพี่นายหยอดเลย
ถ้าเราจะเอาออกแล้วก็เทออกอย่างนี้นะทุกคน
นี่ขออีก
ไม่หยอดหมดแล้ว
ไหนพี่นายค่อยเอาเดี๋ยวพี่นายค่อยหยอดเอาพี่นายหยอดเลย หยอดไปแล้วใช่ไหมนี่อ้าววันนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วกับผลงานพี่นินและพี่นายนะคะ
นี่พี่นินมีแบงค์ร้อยด้วย
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามเจ้า NinNai Channel ด้วยและกดกระดิ่งให้ด้วย
นะ เดี๋ยววันหลังเราจะมา DIY ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ อย่างเช่นของวันนี้นะคะบ๊ายบาย
ปีหน้าน้องนายทำลูกกระดาษให้ดู
โอเคบ๊ายบาย
ปีหน้าพี่นินจะ ทำขวดน้ำแบบว่า DIY
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ